ดูหน้าไอ้ตุ้ย ซาร่า อ๋อเป็นคู่กันเลยทีเดียว
พี่ต้าเหรอพี่ต้าอยู่ไหนพี่ต้าไหน
เอ้ย
ไอ้ก้อ
ก็ได้หมูอ่ะ จัดไป
ไอ้บอย
โอ้
ปากบานๆเนี่ย
หน้าเหมือนด้วยเนี่ยเหมือนอยู่เนี่ย
ไอ้เสือผู้หญิง
เสือผู้หญิง
อ๋อตาเสือไอ้คนคุมบ้าน
ขอบคุณเต้ย
คนคุมบ้าน
ไอ้เสี่ยว
ไอ้ตูนตลกแล้วใช่ไหม
ได้
thank you ตุ้ย thank you ตุ้ย
เฮ้ยทำไมเราต้องเป็นเสือผู้หญิงใช่ครับพี่ตุ้ยครับ
ฮะ
แย่จริง
พยายาม
หายากไหมวะตุ้ย
หนมคุกกี้
ก็มาเลยตุ้ยก่อน
น้องได้ยัง
ต้อนรับกลับบ้านไหมตุ้ย
ต้อนรับเราตกใจ ทำเลี้ยงอยู่คนเดียวหายไปหมด
หายากไหมวะ
น้องๆนักล่าฝันของเรา ต่างก็ตื่นเต้นที่ได้เจอกับตุ้ย และซักถามถึงเรื่องการไปเที่ยวฮ่องกงว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง จนในตุ้ยตอบคำถามแบบแทบไม่ทัน
ว่าจัดให้ไปเดินตรงริมเขาเรียกอะไร สตาร์อะไรนะสตาร์
ตอนคุยกับเรานี่มันช่วงไหนวะ
สตาร์มันเรียบกับทะเลฝั่งตรงข้ามคือฝั่งเมืองอ่ะฝั่งตึกอ่ะ
ละ
ใช่
ก็คือตุ้ย
พูด
หมาเกาหรือเปล่า
ไม่ใช่ฝั่งฮะมาเกา
หมาเลยนะ
เป็นห้างยาวๆ
คือแบบเป็นเรียบตลอดแล้วก็คือจะมีไอ้ตรงพื้นก็จะมีให้ดาราฮ่องกงเอามือไปแปะ เขาเรียกอะไรวะอะไรสตาร์เลย ฮะจะไปแปะอะไรล่ะมันแข็งพี่ก็เดินไปเลยก็เดินเรียบไปพี่ๆเดินไปกับแม่ถ่ายรูปไปถ่ายรูปเด็กแนวด้วยนั่งหันหน้านั่งหันหลังให้กล้องก็ถ่ายรูปเข้ากล้อง
แล้วเจอเฉินเท่าหนามไหมเจอกัน
เจอแต่รูปอย่างเดียว เจอเฉินหลงเจออะไรเงี้ยรูปแล้วไปทำท่าเลียนแบบบุหรี่ตัวเบลเลอร์เลย ตั้งอยู่กลางทางเดินนะ ตุ้ยก็นั่งอยู่นะก็นั่งคุยกับครูการด้วยครูเป็ดก็ล้อมรอบด้วย แต่เรื่องท่าเต้นนี่แบบครูเป็ดไปต่อท่าเต้นแต่ละท่าในที่แปลกๆนั่นเลย
ไม่มีใครแล้ว
ไปต่อบนที่ชมวิวมั่งเขาอ่ะจากคนไม่มีก็แบบคนลืมเลยมายืนดูโคตรเขินเลย
จะได้ feel ไหม
แบบเขาก็งงว่าไอเด็กเวรนี่เป็นใครอะไรเงี้ย เต้นอะไรเงี้ย
เขาคงไม่รู้จักอยู่ดีมันเต้น
แล้วก็มีแล้วก็มาต่อท่าที่ดีมเอ้ยไม่ใช่
ดิสนีย์
ดีมาเลยแหมพี่
คนก็เดินไปเดินมาแบบ มองก็มองว่าใครมาเต้นอะไรเงี้ย ก็เจ๋งอ่ะแบบโคตรเฟี้ยวเลยครูเป็ดก็ต่อท่าเหมือนอยู่ในห้องแดนอ่ะทำเนี่ยนะตุ้ยอย่างนี้นะตุ้ยนะอย่างนี้นะตุ้ยนะแล้วเพลงพี่มันต้องเต้นเป็นคำเลย
โอ้ชัวหัวตุ้ย
แต่บอกว่าขอบอกว่าพี่รอนนี่แบบชาวไซย่าเหมือนกับพวกเราเลยอ่ะ ตัวสูงกว่าเฮียเนี่ยบอยแล้วแบบเขาบึกมากอ่ะ
อยู่แล้วแหละ
แต่เขาจะคล้ำๆนิดๆเพราะว่าแดดแรงมากที่นู่น
ตัวสูงเท่าพี่หรือตัวสูง
สูงกว่าพี่ดิ
นิดนึงหรือว่าไง
เข้าไปโด่งว่า
แต่ความหนาไม่ต้องพูดเลยบึกสูงกว่าไอ้โดงอ่ะหนากว่าไอ้โดงอีกอ่ะ ตัวใหญ่เลยอะ
เรียกพี่เขามาเรียกพี่เขามางัดคอที่บ้านเองด้วย
ตายไปดี
แล้วเพลงเขาเป็นแนวไหนวะตุ้ย
ก็เนี่ยแนวแบบแดนๆอ่ะ
ฟังน้อย
ลองไปเปิดฟังดูเลยก็ได้นะพี่เขาให้เอาเข้ามาเขาคงไม่ห้ามเปิดมั้งตอนก่อนจะขึ้นเครื่องอ่ะแบบก่อนขึ้นเครื่องครูโยนโจทย์มาเลยแล้วคือให้ตุ้ยนั่งท่องไปเลยนั่งอ่านทำความคุ้นเคยกับมันเลย
เออดีค่าเวลาบนเครื่องบินใช่ไหม
ก็ดูเพลงอื่นก่อนก็แบบเพลงอื่นไม่ค่อยน่ากลัวเจอเพลงนี้เข้าไปเนื้อแบบ ไอ้ท่อนร้องธรรมดาทุกทุกครั้งที่เปิดดูละครไม่ค่อยมีอะไรกับไอ้อันท้ายคือมันเป็นตำนองเพลงไงแต่ที่มันบ่นอ่ะ
ใช่
รักก็รัก
มา
พี่แต่มันเป็นถ้าร้องได้มันต้องเท่มากมิ้นแบบพอเห็นว่าพี่ตุ้ยได้เพลงนี้นะ
ก็แต่ถ้ามันร้องถ้าเกิดมันหลุดนิดนึงคือแบบประสาทกินเลยคือต้องท่องจริง ๆ ให้มันได้แบบเข้าไปใน
ตอนนั้นที่
ประสาทเลย
ฟังก็ฟังหลายวันอยู่นะฟังบนรถฟังย้อนไปย้อนมาจนได้
เนื้อตุ้ยติดอยู่กับกระเป๋าอันนู้นเขายังไม่เอาเข้ามา
แล้วตุ้ยยังต้องมีบุตเตอร์เบสกับ
ไอ้บูดาเปสต์นี่ ตุ้ยต้องขึ้นไอ้อันแรกนี่โด่งต้องเป็นคนร้องทิ้งเนี่ยแล้วตุ้ยจะต้องร้องอะไรนะ สาวสายตาไปเจอสาวสวยอะไรนะเดี๋ยว
ตุ้ยท่อนนี้เลย
สวยสาวสายตาไปเจอสาวสวยผมก็เดินหน้าด้านเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไรอ่ะใช่ไหม
ตอนแรกตูนได้ท่อนอื่นแต่
แล้วตูนก็ตอบไป
ตูนอยากร้องวิ่งอยู่ในหัวใจ
พอโด่ง
โด่งกับก้อจะร้องด้วยกัน
ตุ้ยแล้วก็ตูนแล้วก็บอยแล้วก็ตา
หนุ่มตุ้ยนี่ช่างขยันซะเหลือเกินจริง ๆ นะครับ พอกลับมาได้สักพักก็ยังรีบมาซ้อมร้องเพลงกับเพื่อนๆต่อเลย ซึ่งน้องๆนักล่าฝันแต่ละคนก็ช่วยหนุ่มตุ้ยอย่างเต็มที่ แม่ช่างเป็นภาพที่บ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันดีจริง ๆ เลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
ไปเจอสาวสวยผมก็เดินหน้า
แล้วพี่ไปผมก็
เมื่อกี้ยังร้องได้
ไปด้วยกันมันจะต้องตาม
ไปเจอสาวสวยผมก็เดินหน้าด้านเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไร
ตุ้ยร้องได้แหละตอนนี้จำเนื้อ
มันร้องได้แต่คือตอนเข้า
ไปหลบ
ไปเจอสาวสวยผมก็เดินหน้าด้านเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวมันร้องเป็นเส้นตรงเลย
จริงๆก็จบจากนี้ว่า
เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ
ในปฏิอากาศมันร้อนเหมือนกับไฟเธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับไฟเราผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟ งั้นก็ได้อยู่ใจ
สดใสในตาไปเจออะไรนะผมเดินหน้าเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไรเบอร์โทรมา
ครับแต่บ้านน้องอยู่แถวไหนชื่อไหมครับเธอก็ไม่มีอยู่ในหัวใจแล้วคนจะรอเช้าดูเราเธอได้ตาม
เพลงนี้ที่ได้ที่ได้วันนี้เองอะ ตัวเธอน่ะร้อนเป็นไฟ ว่าวันนี้จะมีอีกไหม แค่ได้กินก็ล้มละลายพอแค่ได้สัมผัสแล้วจะทำให้น้ำมันคลาย
เชงไว้ก่อน